สวัสดีทุกคนตอนนี้จะมาเป็นการท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนม ซึ่งถามว่าทำไมปิดแมสก็คือว่ามีปัญหาด้านผิวหนังนิดหน่อย ตอนนี้คือรอเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน วันนี้จะมีไปที่จวนผู้ว่านครพนม วัดน้ำมุดอันนาหนองแสง แล้วก็เราจะไปหยบกันที่ตลาดเสร็จแล้วก็จะไปไหว้พระสวดมนต์ปีใหม่ ก็คือเป็นการสวดมนต์ข้ามปีเพื่อไปเอาสิริมงคลให้ตัวเองเนาะ วันนี้อากาศหนาวมาก เหมือนจะเห็นเพื่อนนะ แต่ก็ยังไม่ใช่ทุกคน มึงกูเป็นบ้าพูดอยู่คนเดียวตอนนี้มึงช่วยด้วยเพื่อนหายเพื่อนหายไปไหนไม่รู้ อ่ะ ตอนนี้เราก็เห็นเพื่อนแล้ว เดี๋ยวจะไปขึ้นรถกับเพื่อน เฮ้ย เราอยู่กับเพื่อนเราแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็คือเรากำลังจะไปที่ไหนที่แรกวะ
อ้าวมึงบอกว่าจะไปหน้าโฮจิมินห์ปะ
เออเราไปโฮจิมินห์กันนะเออลืมไปเลยว่าต้องไปโฮจิมินห์
หรือเปล่าหรือจะไปไหนก่อนปะ
เอ้ยไปโฮจิมินห์ก่อนก็ได้ โฮจิมินห์เนี่ยเป็น อะไร
เป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยว เบลอ
ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับโฮจิมินห์ไงแบบเป็นสถานที่ที่แบบลุงโฮจิมินห์เคยไปพักอาศัยอยู่ตอนแบบหนีสงครามมาจากเวียดนาม
โอ้ยเพื่อนมีความรู้เว้ยแก
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
เราไปที่แค่เที่ยว เขาบอกว่าเป็นบ้านที่มาอยู่ตอนที่เกิดสงครามโฮจิมินห์ใช่ไหมเอ้ยสงครามเวียดนามปะ
ใช่ใช่ใช่
เออ ก็จะเป็นความรู้นิดๆหน่อยๆกับไร้สาระมากๆ ก็คือตอนนี้คือคนมาเยอะมากเฮ้ยวันนี้ก็คือเป็นวันสิ้นปีที่แบบก็ดีนะมึง คนที่พูดถึงนครพนมก็จะนึกถึงอะไรนะ พระธาตุพนม เออ แต่กูจะไม่พาไปพระธาตุพนมหรอก
ไกล
เราต้องเข้าใจว่าธาตุพนมไม่ใช่เมืองนครพนมนะมึง เมืองนครพนมคือสุดเขตแดนสยาม แต่พระธาตุพนมก็คือ พระธาตุพนมอำเภอพระธาตุพนม สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะฮะ แต่ถ้าแบบในเมืองก็จะเป็นสำหรับคนเกิดวันจันทร์คือพระธาตุนคร ตอนนี้คือมารับเพื่อนอีกคนหนึ่ง มันกำลังจะขึ้นรถมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว เนี่ย
ไอ้เหี้ย
อันนี้เกม ถ้าถ่ายจะเฮี้ยมากคนนี้ เฮ้ย โอ้อากาศเย็นมากทุกคน เราต้องใส่เสื้อกันหนาวนี่ มึงตอนนี้ก็คือเรากำลังจะเดินทางไปวัด ก็คืออีกประมาณ1,000 กว่ากิโลเมตรจึงจะถึงวัด แต่ที่เดินไปประมาณครึ่งค่อนจังหวัดนี่ก็กำลังเดินกลับไปเพื่อที่จะไปเข้าวัดทำบุญ
เอาบุญไปฝากเพื่อน
ฮัลโหล ก็คือตอนนี้เราก็ หนาว
บอกเลยว่าอัมพาตทางแขนไป 100% แล้ว
จริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คือท้องฟ้าสวยมาก ก็คือวันนี้ก็คือหมดทริป เพื่อนบอกว่าเพื่อนอยู่เพื่อนหนักเกินไปขอการบริหารก่อน
พอเถอะ
HNY ครับทุกคน อันนี้คือเพื่อนของเรา อันนี้คือเราเอง ก็คือขอจบ ขึ้นชื่ออันนี้น้องสต็อปนะคะกับน้องเกม ก็คือเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่จะไปไหนก็ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย See you HNY เย้
ขอให้มีความสุขความเจริญทุกประการ ทุกอย่าง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการ โชคดีเฮงเฮงรวยรวยปัง
โอ้ย เอ้ย
<laughs>
<laughs>